สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบอก 5 เทคนิคที่คุณอาจจะยังไม่รู้สำหรับเกมสามก๊กนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันครับถ้าว่าใครมีเทคนิคลับอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับหรือถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างครับ สำหรับเทคนิคแรกนะครับก็คือการเอาชนะพลช้างโดยที่ไม่ต้องใช้พลหอกนั่นเองครับ โดยหลักๆแล้วเราจะมีวิธีการกำจัดกองทัพช้างได้โดยวิธีการที่จะใช้กองทัพหอกใช่ไหมครับ
部族子民。
แต่รอบนี้เราจะใช้เป็นหน้าไม้กลแล้วก็ตัวขว้างหินของผู้มั่นใต้นั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับในการใช้กำจัดกองทัพช้างนั่นเองครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันครับว่าหน้าไม้กลกับตัวขว้างหินนะครับจะสามารถเอาชนะกองทัพช้างได้หรือเปล่านะครับสำหรับรอบแรกนะครับผมก็จะลองใช้กับแม่ทัพที่ขี่ช้างนั่นเองครับจากการทดสอบโดยการเอา ตัวขว้างหินมา2กองแล้วก็เอาพลหน้าไม้กลมา2นะครับ สรุปก็คือแตกไวมากครับ นั่นแหละครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเป็นทหารกองทัพช้างบ้างครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอาละสลับช้างนี้นะครับก็จะเป็นช้างที่มีเลือดเยอะที่สุดนั่นเองนะครับเป็นช้างตีกลองอ่ะ ลองดูครับเหมือนเดิมครับ หน้าไม้กลขงเบ้ง2แล้วก็ พลขว้างหินอีก2ครับ ซึ่งสิ่งที่ส่งผลครับอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ
尔等部众
พวกหน้าไม้ repeater กับไอตัวขว้างหินเนี่ยมันจะไปลด debuff นะครับ
将被我斩于刀下，蝇营犬吠，如风吹过耳。
ทำให้กองทัพช้างเนี่ย มันจะชาร์จเหลือศูนย์เลยนะครับเพราะว่ามันมี debuff ก็คือลดค่าชาร์จ500นะครับ500แล้วช้างเนี่ยมันมีค่าชาร์จตั้ง400 up นะครับเนี่ย ช้างมันมีค่าชาร์จไม่ถึง500นะครับพอโดนพวกนี้ปาหรือว่าโดน repeater ยิงไปเนี่ยก็คือ มันก็จะชาร์จเราไม่เข้านั่นเองนะครับไม่ทำ damage อย่างที่เห็นนะครับก็คือจบเลยครับเรียบร้อย
就只有这点能耐吗？
ก็เป็นวิธีการที่ง่ายครับเผื่อใครจะเอาไปลองใช้ดูก็ได้นะครับเผื่อจะไปเจอกองทัพช้างแล้วเราแบบขี้เกียจเอาพลหอกหรือพลจีมาใช้ในการกำจัดช้างนั่นเองนะครับแต่หลักๆแล้วขอแนะนำให้เอามาอย่างน้อยประมาณสัก2กองขึ้นไปนะครับ สำหรับเทคนิคที่2นะครับก็คือการใช้พลขวานในการกระจาย buff นั่นเองครับโดยปกติแล้วเนี่ยพลขวานเนี่ยมันจะมี debuff อย่างหนึ่งก็คือ จะทำให้โล่ของศัตรูนะครับโดน debuff ลบ 65% ครับ แล้วก็ทำให้ค่าหลบหลีกของโล่ลบ 65% นั่นเองครับซึ่งเราก็จะสามารถใช้พลขวานนี้ในการกระจาย buff นะครับเพื่อช่วยป้องกันแนวหน้านั่นเองครับและจะทำให้กองทัพแนวหน้าของเราสามารถยืนต่อสู้ได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะใช้ยังไงแล้วก็มีวิธีการยังไงนั่นเองครับ อย่างในกรณีนี้นะครับอย่างเห็นไหมว่าผมเอาพลขวานนะครับที่เป็นพลขวานราคาถูกที่สุดเลยนะครับเอามายืนแทรกระหว่างพล spear guard นั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลด debuff นะครับก็คือค่าหลบหลีกของโล่นะครับลบ 65% แล้วก็เกราะของโล่นะครับลดลงไปอีก 65% นั่นเองครับ ก็จะถือว่าเป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับในช่วงต้นเกมนะครับหรือเราอาจจะมาลองใช้ในช่วงกลางเกมก็ได้นะครับเผื่อกรณีที่ เราไปเจอพลทหารที่สู้เก่งๆแล้วเรามีตัวพลขวานที่ไม่ค่อยเก่งนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้โดยการเอาไปผสมผสานระหว่างพลทหารที่ยืนแทงได้นะครับอย่างเช่น spear guard หรือว่า ผู้หน่วยทหารอื่นๆก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ทหารหน่วยนั้นก็จะโดน debuff แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยพลหอก spear guard เนี่ยจะยืนยืดแนวหน้าได้ดีนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีพลังโจมตีที่น้อยนะครับจึงทำให้เสียเปรียบพลดาบนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้วิธีนี้ก็จะสามารถเอาชนะพลดาบได้นั่นเองครับ เทคนิคต่อมานะครับก็คือเทคนิคการใช้พลจีเอาชนะพลดาบนั่นเองครับโดยปกติแล้วเนี่ยพลจีเนี่ยจะมีพลังโจมตีแล้วก็พลังเจาะเกราะที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือจะมีค่าหลบหลีกที่ค่อนข้างน้อยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพลดาบเนี่ยจะสามารถเอาชนะพลจีได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามีพลังโจมตีแล้วก็ค่าหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงนะครับจึงทำให้เมื่อสู้กัน1-1แล้วเนี่ย จะทำให้พลจีเนี่ยพ่ายแพ้นั่นเองครับดังนั้นการที่พลจีจะไปสู้กับพลดาบเนี่ยก็จะทำให้มันเสียเปรียบนั่นเองครับ แต่มันก็จะมีเทคนิคเล็กๆก็คือเราจะต้องทำการกดตั้งกำแพงหอกนั่นเองครับหรือ spear wall ก็จะทำให้เพิ่มค่าหลบหลีกให้กับพลหอกนั่นเองครับอีกทั้งยังสามารถป้องกันม้าได้ด้วยนะครับแล้วก็กันการชาร์จได้ด้วย จึงทำให้พลดาบเนี่ยจะไม่ได้ทำ damage ในเรื่องของการชาร์จใส่พลหอกนั่นเองนะครับ และอีกทั้งยังเพิ่ม buff ให้กับค่าหลบหลีกอีก 10% ครับจึงทำให้พลหอกเนี่ยสามารถยืนยื้อแนวหน้าได้ดีขึ้นอีกนั่นเองนะครับโดยจากการทดสอบนะครับก็จะเห็นได้ว่าพลดาบจากปกติเนี่ยจะสามารถโจมตีใส่พลจีที่มีค่าหลบหลีกที่น้อยเนี่ย ชนะนะครับแต่พอใช้วิธีนี้ ก็จะทำให้พลจีสามารถเอาชนะพลดาบนั่นเองครับ เทคนิคต่อมานะครับก็คือเทคนิคการทะลวงค่ายนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการจัดทหารที่ใช้ในการทะลวงแนวหน้าของศัตรูให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการก็คือการนำเอาพลดาบใหญ่มานะครับก็จะเป็นพลดาบที่จะสามารถป้องกันม้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันการชาร์จของศัตรูได้ แถมมีพลังโจมตีแล้วก็การเจาะเกราะที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาใช้คู่กับพลขวานครับเพราะว่าพลขวานเนี่ยมันจะมี debuff โดยเฉพาะพลขวานที่เป็นพลขวานรับจ้างของพวกฝ่ายง่อก๊กนะครับหรือถ้าเป็นฝ่ายอื่นเนี่ยก็จะมีพลขวานก็ให้ลองเอามาใช้ดูได้นะครับอาจจะเป็นขวาน2มือก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปใช้เฉาะโล่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เอามาผสมผสานกับพลดาบใหญ่ที่จะมี damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้คู่กันนะครับแล้วก็เอามาใช้กระจาย debuff เหมือนกับเทคนิคเมื่อกี้เลยนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถทะลวงแนวของข้าศึกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวนั่นเองครับโดยเฉพาะพลหอกโล่นะครับที่จะเป็น unit ที่ค่อนข้างยืนยื้อได้นานมากนะครับสำหรับแนวหน้า มีเลือดที่เยอะแล้วก็ยืนยื้อได้นานมากแต่ว่าถ้าหากว่าใช้วิธีนี้ก็จะทำให้ศัตรูนั้นแตกทัพได้ง่ายมากเลยครับ ก็สามารถลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับ และก็เทคนิคสุดท้ายนะครับก็คือการใช้พลโล่นะครับในการป้องกันพลทหารที่ไม่มีโล่นั่นเองนะครับในกรณีนี้ผมก็จะเอาพลหอกโล่มาใช้ในการป้องกันรถพ่นไฟนั่นเองครับเพราะว่าพลโล่เนี่ยจะมี buff พิเศษก็คือสามารถป้องกันอาวุธยิงระยะไกลได้ 100% เลย ดังนั้นจึงทำให้พลโล่พวกนี้ก็จะกัน damage รอบๆพวก unit ทหารที่อยู่ภายในโล่ด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่อพลธนูของฝั่งศัตรูยิงมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำ damage ใส่พวกหน่วยทหารที่คุมรถพ่นไฟ เผื่อว่าใครอาจจะมีหน่วยทหารที่ไม่มีโล่แล้วอยากจะใช้ให้มันมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ถูกศัตรูยิงเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับหรือเราจะเอาไปใช้ในกรณีเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็คือการใช้พลขวานนะครับ เราอาจจะมีพลขวานที่เป็นขวานสองมือแล้วมันไม่มีโล่มันอาจจะโดนธนูยิงได้ง่ายๆก็สามารถใช้วิธีนี้ในการป้องกันพลขวานของเรานะครับในกลุ่มพลหอกโล่ซึ่งปกติแล้วเราก็เอามาใช้แทรกในพลหอกโล่อยู่แล้วนะครับก็ได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ5เทคนิคที่คุณอาจจะยังไม่รู้สำหรับเกม3ก๊กนั่นเองครับถ้าใครมีเทคนิคดีๆหรือว่ามีเทคนิคอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้หรือมีอะไรที่ต้องการสอบถามก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับ part นี้ผมจะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับผม
Death would be a mercy.